สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องพริกหวานสายสล็อตนะคะ ทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม Buffalo Win นะคะ ทุนที่ 19,000 ค่ะ เบทไปเลยค่ะใจใจ 1,000 นะคะ กะจะแบบทั้งคืนนะวันนี้ <coughs> เบทอยู่ที่ 200 นะคะทุกคน วันนี้พี่ทิงจะช่วยชีวิตเราไว้หรือเปล่า อย่าไม่อยากจะบอกเลยตอนแรกทุนเรา 30,000 นะจ๊ะ แต่ตอนนี้เราก็เหลือแค่ 19,000 ค่ะทุกคน ก็เลยอยากมาให้พี่ทิงช่วยชีวิตค่ะ มาไหม free spin เรามาไหม ไม่มาก็ไม่ต้องมาละ มาพี่เคอ่ะ400อ่ะ ไป คูณ2ไป เพื่อนบอกว่าหน้าพริกอ่ะชอบเหินขึ้นฟ้าจริงเหรอทุกคน แต่พริกไปดูแล้วมันก็จริงของเขานั่นแหละค่ะ วันนี้พี่จะจ้องอยู่อย่างเงี้ยค่ะ จ้องจออยู่อย่างเงี้ยค่ะ ดูซิมันจะเป็นไง อยู่กันยาวๆค่ะพริกเล่นแบบเทอร์โบนะคะ ทุกคนแบบตกต่อโป๊ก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 อะค่ะทุกคนถ้าแบบจึงไปเลยทีเดียว ไม่ต้องรอ1 วิ 2 วิเสียเวลา เสียเวลารวยอะคนจะรวยอะดูสิพี่ทิงมา เรียกทีไรนะพี่ทิงไปกินยาอยู่หรือเปล่า <laughs> ทำไมไม่มา ทำไมพี่ทิงไม่มา เอมาลูกคูณ3ไปแล้วนะ ยังไง ก็1,200ไปเลยสิแม่ โอ้ยดูดิทุกคน เบิ้งซอยข่อยในเป็นอย่างเบิ้งเจ้าเบิ้งเบิ้งเจ้าเบิ้ง <laughs> ข้างห้องต้องมาเคาะห้องแน่เลยเบิ้งอย่างเช่นหนู โอ้ย ตืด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 ไปคูณ2อ่ะ400ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเราอยู่แบบยาวๆเพราะเรามี2กระป๋องน้ำเก๊กฮวย2กระป๋องค่ะวันเนี้ย ถ้าหน้าเหินฟ้าไม่ทำอะไรนะคะยกค่ะทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่าพริกมองเพดานพริกยกค่ะพริกไม่ได้มองตุ๊กแกค่ะพริกยก ชื่นใจจริงๆรักผู้หญิงเขาก็ไม่รักใช่ไหมทุกคนไม่ใช่ พี่เสือ เสือดาวสาวเดือ มา มีน้องแอบขำค่ะ เดี๋ยว อ้าว บิ๊กวินนะสัวสิเฮ็ดจังใดล่ะเสียเงินไปไว้ใส่ละบัดเนี่ย ทุนเท่าไหร่นะ19,000ได้ยินค่ะ กำไร1,000ไม่เป็นไรคุยได้ อนาคตจะรวยอ่ะคนจะรวยมันเป็นหน้าอย่างนี้แหละค่ะอีผมสีเทาๆใส่แว่นใส่หมวกสีขาวนี่แหละค่ะ มายาวคูณ4ไป คูณ5ละสัวเอา คูณ6ทุกคน โอ้ยปวดเฮดโอ้ย big win again โอ้ จะทำยังไงอะโอ้ย5,000 5,000อ่ะ เขาเอิ่นอย่างเนี่ยฮะ วัวกระทิงบอก บ้านหอยก็เอิ่นงัวปลาแล้วเนาะ <laughs> ขำแห้ง25,000แล้วกำไร5,000แล้วว่ะทุกคน พี่ทิ้งมาดีมากวันนี้พี่ทิ้งทำงานดีสงสัยจะกินอิ่ม มา เพียง โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยมันเจ็บจริงๆ <laughs> ก็10 ครั้งไปเลยสิแม่พี่จะบินมา ร้อนน่ะ ร้อนเงินนะคะทุกคน <laughs> มาคูณ1เอา จังใดจังใดสัวไปจังใดมาจังใดเนี่ย เอาคอยได้เงินไปเนี่ย เอา คูณ2เอา160 <laughs> โอ๊ย อย่าคุยเยอะ อย่างนี้ละค่ะวันไหนที่พี่พูดแบบเนิบเนิบน่ะคือพี่แบบ ไม่มีป๋องอ่ะวันนี้พี่มีป๋องอ่ะพี่ทิ้งมาแล้วอ่ะพี่หมาก็มาคูณ5ไปแล้วอ่ะ อ้าว อ้าว big win น่ะทุกคนเอางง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 สิคะ ไม่ต้องงงค่ะ คนจะรวยค่ะเล่นตามพริกค่ะทุกคน อย่าฝ่าเด้อข่อยคิดก่อน คิดคำเว้าก่อนแป๊บนึง เอาลืมข่อยลืม ไปว่า <laughs> ฉันลืมอะค่ะทุกคน อ๋อสิบอกว่า ใครอยากแบบเล่นเหมือนพี่ก็นี่เลยค่ะ เว็บนี้เลยค่ะมีทุกค่ายค่ะ Megagame สล็อต PG บอแมน แม่มึงบัดนี้ซื้ออย่างเนาะ Megagame PG สล็อต สองปองหนึ่งกันลืมหน้าลืมหลังแล้วพี่น้องเอ้ยขวานได้เท่าใดบุบานเนี่ย7,500ไปละบันเนี่ยโอ้ยคนจะรวยอะไรก็ฉุดไม่อยู่ ไปต่อค่ะ เมาแล้วใจอุ้ยไม่ได้เมาค่ะขอโทษขอโทษ มันแบบวันนี้ feel มันได้ค่ะทุกคนทุน19,000ตอนนี้ก็31,000เร็วอ่ะ โอ้ย ปกตินี่หยุดแล้วนะเหยียบเบรกตั้งแต่25,000แล้วนะ ไปต่อค่ะ K มา KD ค่ะ อุ้ย KD K มาอีก อ้าว ไม่เป็นไรคูณ3ไป 1,300รู้สึกว่าจะมีคนนินทาดิฉันอยู่ข้างหลังนะคะฉันได้ยิน ไป อ้าวมาอีก เรื่อยๆค่ะทุกคนเรามีกำไรเราใจใหญ่อยู่แล้ว ใจใหญ่อะไรก็ใหญ่ บุย <laughs> โฆษณาเกินจริง มา เอา กำไร30,000ข่อยไปใส่เบอร์ละบัน เอาก็มาดีครับก็มาดีครับ อ้าวคูณ2ไป กำไรสักสองเอ้าคุยโม้วันนี้คุยเยอะขอกำไรสัก20,000ก็พอเว้ย ฝันให้ไกลไปให้ถึง เรามีจุดมุ่งหมายค่ะทุกคน เอา เบิร์ดเอาเบิร์ดเอาบัดเนี่ยเบิร์ดเอา กำไร เอา อุ้ยทักไม่ได้ทุกคนเราอย่ามาเล่นนะเราจริงจังนะ เป็นเงินเป็นทองด้วยเนี่ยหาเล่นเบาไปทั่วเด้อ คูณ2มา อ้าวฟรีสปินมาเอาเมาเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วคูณ4มาอีกแล้วไป ใส่ เอาทุกคนทำไมเรายังอยู่ที่เดิม โอไมครอนก็เข้าแล้วเด้อ เกี่ยวอะไรกันไม่รู้ว่าไปทั่ว <laughs> ว่าไปทั่ว เคมา โอ้ยเนาะปวดหัวน้ำเจ้าอยู่ ยกจักบาทกันนะ ชื่นใจจริงๆค่ะ อุ๊ย เอา มันจะเท่าทุนแล้วเด้ทุกคน ทำไปเล่นไปเด้อ เมื่อกี้30,000แล้วก็ไม่เลิก ความเลิศความเลิศวสันความโลภอะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเราแบบวันนี้เราแบบ ฟรีสไตล์ค่ะฟรีทุกอย่างค่ะ อ้าวมา ครับบอกมา ไม่มีอะไรมาไม่มีอะไรมาเท่าทุนเราอะตอนเนี้ย เอา เฮ็ดจังใดล่ะสัว สิไปต่อหรือสิพ่อสำนี เอายังไง คูณ3มา อุ้ย ใจบ่ดีเหรอเด้อพี่น้องเอ้ย อ้าว อุ้ย ตกใจเลย ทุกคนฉันตกใจเกมนะ โอ้โห หามึงเอ้ย อ้าวพี่เสือมางี้ก็สวยสิครับ มาสิครับ อ๋อ โอ้ย ซ้ำเก่าทุกคนเลย ไปไปไป โอ้ย เอา มาอีกตัวดิ หยุด มาสิครับ โอ้ไม่เป็นไรครับ10 ครั้งพออีก คือ free spin 10 ครั้งก็คือจบ ฉันคิดว่าฉันต้องได้ ฉันคิดว่าฉันสวย มายังไงก็มา ไปทำยังไงก็ทำทำยังไงก็ทำ เอาสัว พี่ทิงมาแล้วจ้า พี่ทิงแฟนฉันมาแล้วจ้า ก็มาสิครับก็มาสิครับ พี่ทิงน่ารักอ่ะ พี่ทิงคือแฟนพริกค่ะทุกคน รู้จักไหมคะพี่ทิงที่ตัวสูงสูงอ่ะ มันมีเพื่อนพี่คนหนึ่งอ่ะแบบ หลงรักพี่ทิงของพริกอ่ะอยากจะร้องเพลงให้เลย หลงรักของมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุก <laughs> ร้องเพลงก็เอาใหม่ <laughs> ทุกคนมีคนแอบขำหน่อยเอาใหม่ คันโอ้ free spin มาอีกแล้วว่ะแม่ ใช่ไหม พูดถึงพี่จริงทีไรน่ะอ้าว free spin ก็เลยกลายเป็น12 ครั้งอ่ะเบิ้ลอ่ะเคยได้เบิ้ลปะทุกคนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฉันเจ็บจริงๆเอาว่าแมน <laughs> ลองเพลงยังกับว่าถือ โอ๊ยอนาคตจะรวยเป็นอย่างนี้นี่เองป้าดพี่ทิงมาดี <coughs> อุบไว้ในใจค่ะทุกคนเรารู้ๆกันอยู่ พี่ทิ้งของน้องพี่ทิ้งขุนน้องบิ๊กวินจ้ะบิ๊กวินจ้ะ พี่ทิ้งนี่น่ารักจริงๆเลย เท่าไหร่ 5,500 ป้าคุยโวเหมือนได้ 50,000 ไม่เป็นไรเราเหลืออยู่ตั้งที่11 ครั้งแน่ โปะถึงโปะถึงโปะถึงโปะโปะถึงโปะถึงโปะถึงโปะไม่รู้จะพูดอะไรทุกคนโปะไปก่อน คูณ13แล้วนะ อะไรมันจะเวอร์ขนาดนั้น ดู พูดไปก็หาบ่โม โอ้คูณ14นะทุกคนวันนี้เป็นวันของพริกจริงๆแหละ ขออนุญาตยกแป๊บหนึ่ง โอ้ย บัดคำสีเว่ารวยละมือเนี่ยรวย big win again ครับผมเหลืออีกตั้ง6ครั้งครับผม Mega win ครับ เลิศ เลิศไหมทุกคน อย่าลืม Mega Game PG Slot นะคะ พี่เล่นเว็บนี่แหละแตกโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะเข้าเกมไหนก็แตกบอกไว้เลย โอ้คูณ15น่ะแม่ ยังไงล่ะ เป็นโควิดข่อยกับบยานเด้อ15คูณ15ปะนี่เนาะทุกคนเนาะไว้ยานอยู่บ่เล่น <laughs> ไป ยังไง ว่าวันนี้พี่คุยนานมากนะบอกไว้เลย คุยจนปวดคอแหกปากจนชาวบ้านจะมาเคาะบ้านแล้วเนี่ยอ้าวคูณ17สิหาบ่โมอย่างปวดคูณ18กว่า ปาด320คูณ18เป็นเท่าไหร่ บ่รู้ เดี๋ยวมันจะขึ้นบอกเอง อุ้ยทุกคน ขออนุญาตดิฉันเลย 5,700นะทุกคน โอ้ย มา เบิ่งดู ฟรี20ได้31,000ปาดพอจบทุกคนจบข่าว ยังไง พี่พอแล้วแหละทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กำไรทุนละ19,000นะจ๊ะได้52,000นะจ๊ะคิดดูนะจ๊ะว่าฉันได้เท่าไหร่ค่ะวันนี้ big win ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พริกด้วยนะคะมีอะไรก็คอมเมนต์มานะคะน่าจะพยายามไม่เหินฝาขาผมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย see you again.